จัด
หยุด
ใครอยู่หลังสุด
อ่า
กูสินะ
คิดว่ายังไงคะ คิดว่าหยุดการหยุดครั้งนี้มันคืออะไร
เฮ้ย เราเท่ากันนะ
ผมว่ามีสองอย่าง
หน้า
ตำแหน่งการยืน
แล้ว
กับลำดับหน้าหลัง
หรือไม่มีอะไรเลยเขาแค่แกล้ง
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
นี่ครับมากันแล้วครับ จับตาการลงรถของแต่ละคนกันไว้ให้ดีนะครับ เปิดด้วยนานี้ เคก็ตามมาติดๆแล้วครับ ใครจะลงเป็นรายต่อไป
อวดก่อนอวดก่อน
ม่อนมาแล้วครับนึกว่าจะเป็นไว้ซะอีกกันเนี่ย
ถ่ายไม่ได้แล้วครับ
สิ่งไว้คู่นี้เขาตีคู่กันมาเลยครับดูครับ
บรรยากาศแบบว่าอบโอ่งมาก มันเป็นกบเหรอมันมีความอบโอ่งอบอ้าวอยู่
โอมมาแล้วครับ
อันนี้คือปิดรายการก่อนเลย
ทำไมวันนี้มันดูแปลก
ยืนเรียงทั้ง7คนแล้วล่ะครับแล้วขาดใครไปนะเนี่ย
มันยังไง อันนี้ก็อัดไว้อย่างนี้เลย
ได้ยินเสียงปรี๊ดแบบนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยครับ กติกาที่เผลอก็คือใครลงรถคนสุดท้ายรับไป1กะโหลก
ไอ้พร้อม
ไอ้
พร้อม
พร้อมเหรอ คนนั่งหลังสุดอ่ะ
เดี๋ยวนั่งหลังสุดตีคู่มากับโอมแถมโอมอยู่ข้างหลังสุดอีกด้วยนะครับแต่เราด้านลงมาทีหลังโอมอีกโอ้ยแบบนี้แหละเขาเรียกว่าดวง
แล้วแต่นะมันไม่ได้บังคับให้ใครไปนั่งหลังไง
ใช่
พร้อมหนูดวงไม่ดีเอง
ดวงไม่ดีได้รับ1กะโหลกค่ะ โอเค
ใครมาแปะอะไรหลัง แปลกแปลกแปลกแล้วแปลก
เป็นยังไงกันบ้างแค่ลงรถมาก็เห็นว่าใครที่มาพร้อมกับดวงแล้วนะครับวันนี้เรายังมีอีกเยอะรับรองว่าเราเรนเจอร์คาดไม่ถึงเลยแหละถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุย
ไปโอเค โอเค insert แบบหล่อที่สุดในปัตตภี
เดินมาอย่างกับบอยแบนด์ครับประจำที่แล้วก็เดินโชว์ความหล่อได้เลย
เดินเดิน
แอคจัด
หยุด
ใครอยู่หลังสุด กูสินะ
คิดว่ายังไงคะคิดว่าหยุดการหยุดครั้งนี้มันคืออะไร
เฮ้ยเราเท่ากันนะ
ผมว่ามีสองอย่าง
หน้า
ตำแหน่งการยืน
แล้ว
กับลำดับหน้าหลัง
หรือไม่มีอะไรเลยเขาแค่แกล้ง
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้แต่เราจะเล่นเกมกันตรงนี้ค่ะ A E I O U เคยได้ยินปะคะหยุดแล้วก็จะมีกติกาบางอย่างจะเกี่ยวข้องกับสีที่พวกคุณยืน
สีน้ำตาล
แล้วกูยืนอยู่ตรงร่องเลย
ผมยืนส้มคนเดียวเลย
จะเริ่มใหม่ให้ทุกคนขึ้นไปยืนสีไหนก็ได้แล้วแต่สีจะมีผลต่อการได้รับกะโหลกค่ะ
วันนี้
ส้มแหละ
วันนี้
เอาอะไรดีวะ
สีมงคล
เอาสีฟ้า
สีเหลืองดีกว่าถ้าเราเป็น Ranger แล้วอยู่สีแดง
เรากระจายความเสี่ยงหน่อยเอาทุกสี
ชักสนุกแล้วชอบสีไหนก็เลือกกันเลยถ้าพร้อมแล้วก็เดินมา
A E I O U
เล่นไงอ่ะ
เอาละครับเสียงปรี๊ดดังขึ้นแล้วผีพุ่งป้ายปรากฏตัวพร้อมป้ายคำสั่ง
ใครยืนบนพื้นสีแดงรับ1กะโหลกค่ะ
เป็นไงล่ะเจอกติกาทีเผลอเจอผีของเราเข้าไปต่อแทบไม่ถูกเลยแหละครับ
ถ้าเราเป็น Ranger เราต้องยืนสีแดงถ้าเราเป็น Ranger เราอยู่สีแดงเป็น Ranger เราอยู่สีแดง
พื้นสีแดงรับ1กะโหลกค่ะ
เลยไปเลยค่ะอีก3ตัวเนี่ย
รับคนละ1กะโหลกค่ะสีแดงค่ะ
แล้วตอนแรกไอ้ไว้รอดแล้วนะไอ้ไว้บอกวันนี้วันศุกร์ขอยืนสีฟ้าดีกว่า